And I know all the feelings that we shared are in the past. Mm-hmm. And I know your relationships are never.
กราบสวัสดีเนาะอ้าวมื้อนี้ก็มาพบกับโมเนอสองสาวโมสาวตะแดงเนาะมื้อนี้โมก็จะพาทุกคนไปหาหน่อไม้กับบรรดาสาวๆอยู่ไสเอ่ยอยู่นี่เนาะจะมีสาวไสยะกับสาวบอแก้วไปเป็นจังไดก็เฮาก็พากันไปติดตามรับชมเลยเลยว่าเฮาจะไหลหน่อไม้หรือบ่เนาะสงสัยมั่วว่าน่าจะบ่ได้ดอกเพราะว่าป่าหันมันจะแห้งแล้งอยู่เนาะยังบ่มีผลเถื่อเบิ่งอ่าการปลูกฝังสาลีของเขาเจ้าก็ยังบ่มีผลก็ยังอ่านขนาดตอนเช้าๆหั่นมันก็ยังเหี่ยวๆอยู่ นี่แถวนี้รู้บ่มีอ่ะแม่นางกาลเกต
ยังไม่ได้สอกมึงค่ะไปเบิ่งเทิงพุ่นก่อนแล้วก็จังมาสอกเบิ่งดิน
ไปสังเกตว่าเราไปเบิ่งอยู่เทิงพุ่นก่อนเนาะแล้วเราจึงไปซอกอยู่หลุมว่ามันจะมีบ่
อืม
นี่ทุกคน อันนี้ก็จะแม่นไร่สาลีเขาเจ้าเนาะแต่ว่ามันก็จะเติบโตยากหน่อยนึงเพราะว่าอั่นมันบ่มีผลให้อันเฮาอันหล่อเลี้ยงมันว่าซั่นซะเพราะว่าช่วงนี้อันอยู่พี่หั้นบ่พ้นในประมาณอาทิตย์ปลายแล้วก็เลยว่า ยากต่อการเจริญเติบโตของพืชเนาะนี่ทีนี้ตอนนี้เราก็จะไปหาหน่อหาเก็บผักตามธรรมศาสตร์อยู่อ้อมบริเวณอ้อมหอบโรงเรียนของเราเนาะไปกับสองสาวนางงามเพิ่นสองสาวเกตกับสาวสาวสวรรค์นี่อยู่บนนี้มันก็จะเยอะกว่าหน่อยนึงเนาะทุกคนเนาะนี่นี่ก็ไหสาลีของประชาชนของเขตนี้ที่เขาเจ้าปลูกมาเนาะเขาเจ้าก็จะปลูกพืชพันธุ์นานาชนิดโดยเฉพาะก็จะแม่นอันสาลีหรือว่าข้าวโพดของอ่าเฮาหั้นเองไปเบิ่งแม่เบิ่งสาวสองสาวหั้นแม่คืออยากไวแท้สงสัยจะอยากไหลหน่อไม้แห้งเนาะอยากไหลหน่อไม้ไปทำของกินตอนเช้าแห้งจึงไหมไปหอดฝุ่นแล้วบ่ท่าโมเลย SaoMo ก็ยังเที่ยวชมธรรมศาสตร์อยู่ นี่ทางหลังก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะแม่นเฮือนประชาชนเขาเจ้า เฮ็ดกสิกรรมบ่ ปลูกผังเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เนาะประมาณนี้เลยธรรมศาสตร์ยามเช้าเนาะตอนนี้ก็หากะ หกโมงเจ็ดโมงซื่อๆยังบ่ทันน่ะแลดหลาย มีบ่บรรดาสาวๆ
มีแต่หนอฟ้า
เออหลายตังวันรู้ไม่นึงว่าซั่นซะ
โอ้เมื่อย เป็นสูงโหด
เมื่อย สูงโพดเนาะ นี่สัวจะขึ้นมาเบิ่งไหม มันก็จะประมาณนี้
ปะมาขึ้นไปเบิ่ง
เหนื่อย ยังมีฟู่ขึ้นอีกทุกคน แต่ว่าเฮาคือจะบ่ขึ้นละเบิ่งอะหรือว่าจะขึ้นหู น่าจะขึ้นนี่ นำกลสองสาวเกตว่าสาว สวนกันไปเลย นี่มื้อนี้เฮาก็จะพาบุกเข้าป่า เข้าดงเนาะ อันนี้ก็จะแม่นนอนอบงบ่ ภาษาอันลาวเฮานะแม่นบ่
โนบง
เจ้าเกต
แม่นแล้ว
แม่นแล้วสังเกตว่าอันนี้ก็จะแม่น นอบงเนาะแต่ก็
มันห้องอะไรเนาะ
แนวอันโมเว้าหั่นแหละอันมันบ่มี
โนบงแล้วมันอยู่ข้างในค่ะ
มันบ่มีผลก็เลยว่ายากต่อการเจริญเติบโตของพืชนานาชนิดเนาะ
บ่เห็นมีหยังเนาะ
นี่ ตอนนี้SaoMoก็มาฮอด ป่าบงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ว่าน่าจะบ่มีหนอทุกคน เพราะว่ามันบ่มีผลนะว่าหั่น ก็เลยว่า เห็นแต่หนอตอกหนอตา ก็เลยว่าบ่มีหนอแท้ เบิ่งการหาหนอของแม่นาง กาลเกตก็จะประมาณนี้เนาะคอดๆเคลียร์ๆเอาหนางงามๆมาเฮือนท่านผู้ชมเบิ่งแหน่หน้าตา
นอก
หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะก็พอประกวด ส่งเขาประกว้ดอ่ะนางงามได้อยู่เนาะ
โอ อืม
ก็บ่ได้ขี้เหร่
เป็นผีสุดท้ายของหนู
<laughs> ถ้าไปหนึ่งคนก็จะได้ที่หนึ่งเนาะ ถ้าไปอันสิบคนก็จะประมาณที่สิบ <laughs> หยอกๆเนาะ
นี่ได้แต่หนอตา
นี่สังเกตอะไร นอหนึ่งแล้วเนาะนอสองบ่แม่นนอหนึ่ง เพราะเมื่อกี้เราก็หลายแล้วเนาะ
เอ๊ะ
อ๋อ
ตีนทางนั่นพุ่น
ก็เลยว่า บ่มีนอ ถ้าพ้นตกอีกจักห้าสองห้านะจะมี
งาใหม่อันนี้ก็
นี่ สาวซ้อนก็ได้ตัวหนึงได้บ่ยอมแพ้สาวเกตได้สาวซ้อนนี่ เพิ่นกับผู้มาน ผู้มานคนหนึ่ง โอ้นี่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  โคตรเยอะโคตรยาวว่ะซันซะ
บึกยาวๆเหรอ
มันเหี่ยวแล้วเนาะ
มันยาวขึ้นสูง
มันเหี่ยวขึ้นสูงแล้ว โอ้อันนี้ก็จะแม่นป่าไม้แถวโรงเขตโรงเรียนเฮาเนาะโอ้เห็นนี่โอ้ยซอดบ่เห็นนี่
นี่
ท่านผู้ชมตัวนี้เฮาเห็นเนาะบักใหญ่ๆเนาะซำนี้เฮาก็เอิ้นว่าใหญ่ที่สุดแล้วนี่ ความรู้สึกของสาวเกตก็คือจิยิ้มเปื่อยๆอยู่ล่ะเนาะเพราะ
ดีใจโอ้
<laughs> นี่
ขึ้นมาบักเมื่อยๆ
แน่สาวเกตว่าลาวดีใจแฮงเพราะว่า เมื่อกี้ก็แท้อ่านตามเฮาคูลงหวยมาก็ค่อนข้างจะ สูงนิดนึงก็เลยขึ้นมาอะไร
นี่
นี่เบิ่ง
ถือว่าหางใหญ่แล้วเด้
มาโซตะกองเบิ่ง ว้าใหญ่ๆเนาะอันนี้บ่แม่น นอทำอิฐต้องมีนอต่อไปแต่ว่าเฮากำลังจะไปสอบเบิ่งว่าจะมีบ่เนาะไปไปกันเลย อู้อยากให้พ้นใส่นะพ้นใส่จากห้าสองห้าเลย น่าจะมี นี่ก็คือธรรมศาสตร์บ้านเฮานั่นเองเนาะ จะประมาณนี้ธรรมศาสตร์ยามเช้าแต่ก็เช้าแล้วเลยประมาณหกโมงเจ็ดโมงซื่อๆแต่ว่ามันมันแดดนะทุกคน ขนาดว่าเจ็ดโมงซื่อๆได้ยามนี้เบิ่งตะเบน ตะบัน <laughs> แลดแท้แลดว่าบ่ฮู้ว่าเอิ้นตะเบนหรือตะวันเนาะ เอิ้นหยังก็ซักๆนี่ ตะวันน่ะตะเบนน่ะ เดือน <laughs> เดือนดับ ติดตามบรรดาสาวๆกันเลยเพราะมื้อนี้โมเป็นตากล้อง ไม่โมกุลเขาเจ้า ทำข้อสอบ ข้อสอบเสังตะลิวหนังสืออยู่ก็เลยไม่มีเวลาเข้ามาเป็นตากล้องให้โมนะคะ วันนี้โมก็เลยมาเป็นตากล้องเองมากับสาวสวรรค์ว่าสาวเกตเนาะ นี่สาวสวรรค์ก็หลายตังเนาะนึงเนาะเนาะบักใหญ่เนาะอัน เนาะบอยบอกกะละเกต เนาะโคเนาะบานนี่ นี่โอ้กะละเกตนี่มันแท้เนาะ
บ่ฮู้ คือละนอ
มันเนาะ
ละมานผู้บ่าวยังใครได้เนาะอันนี้ละมานหนอ
<laughs> สาวเกตว่าอยากมันผู้บ่าวเด้เพราะว่าตอนนี้ก็ยังโสดยังโสดอยู่ว่าซั่นซะ
SaoMo น่ะอันนี้แม่
ยังบ่มีฟอกมีแฟนใด ก็เลยอยากมันผู้บ่าวเพราะว่าตอนนี้มันแต่นอ นี่อันนี้ก็จะแม่นวิธี ปอกนอของสาวลือ
แม่นแล้ว
นี่สาวลือทาง
มันอ้อมันนอลอยเนาะ
บ่อแก้วเนาะเออบ่แม่น
อืม
สาวลือทางไชยบุรีเนาะ
เราลือไชยะ ผู้อันนี้แก่
ไชยะก็อยู่จะอยู่ติดกับพังไทยของพวก
ลองขึ้นมาถึงนี้เนาะ
อืม
ไป
อ่าขึ้นไป
ไปสาวสวนนำคนลองเบิ่งนี่ก็จะเป็นนางงามๆของสาวสวนเนาะสาวสวนก็ยังอายหน่อยนึงเนาะ
เหงื่อออก เดี๋ยวเด้อ
แต่ก็บ่แม่น ก็ผู้งามๆนะคือว่าอายของว่า
อายก็
เอ้ย ตอนนี้เราก็มา อยู่ดินของเขาเจ้าเนาะ อู้ฮ้อนๆนะ
ตายเนาะสลีเนาะ
ชลีจนจิตายนั่นเนาะ เพราะว่าบ่มีอันผลอะไร ผลนี่ แล้วนี่ก็จะแม่น ตอนนี้เราก็จะมาอยู่จุด สูงสุดเนาะ นี่บ๊ายบาย SaoMo ก็มาฮอดจุดสูงสุดของป่า บ่แม่นของป่าของอัน บ่อนที่เขาเจ้าปลูกข้าวโพดเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะทางหลัง SaoMo นี่
ตัวนี้
อยู่ไสอยู่ไสโอ้นี่ นี่นี่เนาะ
อืม
สังเกตก็จะเห็นหนอหนึ่งแต่ว่ามันค่อนข้างจะยาวแล้วเนาะ
บ่มีใครมาหาเนาะตอนนั้นแล้วก็ตอนนี้มัน
อืม
ยาวมันออกยาวแล้วที่เป็น ไม้แล้ว
อีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะบ่เป็นหนอให้เรากินได้แล้วเนาะ
นั่น
ก็จะเป็นไม้แล้ว โอ้ ความรู้สึกเลยหนอยาวคือ
โอ้โหดีใจมาก
โอ้โหดีใจมาก
แล้วก็อยากได้อันยาวกันแบบนี้
แล้วก็ชอบอันใหญ่อันยาวด้วยว่าซันซะมาถึงนอเนาะ
ค่ะ
อย่าคิดไปไกลเนาะทุกคนเนาะ
เดี๋ยวสิเอาบ่องมันออก
นี่ เอาบอกมันออกซะ
มันยาวโหด
นั่นละ นี่ก็คือการ เขาจะเอิ้นจังไดก็เกตบานตัวน่ะปอกนอสิ
เออปอกหนอ
คือกันเนาะอยู่อันทางหัวพันหรือว่าอันทาง ชนเผ่าตะแลงโมเขาก็จะเอาเอิ้นปอกนอ โอ้หนดนได้เอาน้ำเหือออกละ
อืม
มื้อนี้เหือออกแท้ออกว่ะ
เหงื่อออกเต็มแล้ว
แล้วจะเลยกลับประเทศเฮาแล้ว
โอ้ย สิได้กลับไปหาพ่อหาแม่แล้ว
แม่นแล้ว
มีแต่หนอน้อยๆหนอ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 ลูหนอกลางเป็นจุดนี้
อืม นี่ มีแต่นอประเภทนี้เนาะเพราะมันบ่แม่นยามมันเลยแหมแม่นบ่เกต
แม่นละ
อันนี้ก็ ก็ว่าเอิ้นเนาะเอิ้นยามแต่ยามมันกายแล้วรู้ไปอีกนึงหั้นนะมีแต่นอประเภทนี้ประเภทนอคอหอกคอแห อ้าวตอนนี้เราก็ลงมาฮอดหลุมเรียบร้อยเนาะตอนนี้เราก็ จะเว้าค่อยๆหน่อยนึงเนาะเพราะว่าอันนี้คือจะเป็นของเขาเจ้านี่ตอนนี้เราก็เลยนอ
แต่ว่ามันออกมานอกแล้วก็
ใหญ่นี่
บ่แม่นของเขาแล้วเนาะ
ดอกใหญ่เลยทุกคน
ใจดีอีก
ใหญ่ๆตุยๆ
อืม
คล้ายคือกับคนเห็นเนาะนี่ อันนี้ก็จะแม่นโสมหน้าคนโชคดีเนาะ
อืม
นี่
โอ้แข็งใช่ปะ
ตอนนี้เราก็มาหอดลุมแล้วหลังจากที่ขึ้นเมื่อล้น
เอาบ่มีเสียมเนาะเราก็เลยเอามีดปาดเอาก็ได้
นี่
เพราะว่ามันออกยาวละ
นี่นะสังเกตนะคะบ่มีเสียมก็เลยเอามีดออกแห้งอีกนึง
นี่เห็นแล้ว โอ้
นี
นี่แต่ก็บ่ได้ไปอีกเดียว
่ แต่ว่าเราบ่ไหลกกมันเนาะ
เดี๋ยวนี้ อ่ะสมมุติจับให้เด้อ
โอ้นี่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  อันนี้ก็จะแม่นนอที่ใหญ่ที่สุดในการไปหานอมื้อนี้เนาะ
มันอีก
นี่บ่
มัน
นี่การหานอมื้อนี้ก็ ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วตอนนี้เราก็จะไปเก็บผักฮะไปเก็บผักซะอีก
ได้ ไปเปิดข้างในให้กัน
อ้าวสาว
ก็ซ้อนเอาเสียง
อ๋อใหญ่ดีเนาะ
นี่นี่นี่ส้มหน้าของนางเอกเฮามื้อนี้เนาะมีแต่ผู้จบผู้งามหั่นแหละค่ะคือ SaoMo หั่นแหละว่าอีก <laughs> บ่ให้เขาเจ้ายอม
เจ้า
บ่ให้เขาเจ้างาม เหนืออีกว่าซั่นซะ เพราะว่ามันก็กว้างขวางอยู่เนาะ
มักมีโต๊ะก่อน
นี่นางก็เลยมังมีวันนี้นะ
มักมีเพิ่งซุกยังมาเป็นชิ้นแบบ
ปาดเบิ่ง
ดมเหมือนกันหอม
มีการลมมังมีอีก
หอม เห็นมักมีซุกก่อน
ปาดเบิ่งเลยนะ
อีหนึ่งก่อนป้าให้ดูก่อนนะ
เขามีสีอีสัตว์
ไปดูหนอก่อน
ปาดเบิ่ง
มันมีซุกมาแช่เหรอแกง มาอีกเดียว เอาบอก เอาไป
ตามใจนี่ นี่อันนี้เห็นหน้าแท้ๆแหละวันนี้เมื่อกี้ใส่หมวกอยู่ ส่วนสาวสวนก็จะอยู่ตรงนั้น
กี้เพิ่นก็เอาเพิ่นเอานอก็เอานอ อืมเข้าแล้วนะ
<laughs>
แต่มันบ่มีหลายเนาะกำลังดอก
อ้าว เบิ่งเวลาสาวๆนี่ สังเกตว่ามันบ่มีหลายมันมากมันหากก็ออกดอกเนาะยังบ่ทันมีมากหลาย
มีหยังก็เก็บไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเนาะ
อ่าเห็นหยังก็เก็บไปบ่เหอของหูของตาว่าซั่นซะ มีหยังเป็นกินนั่นเก็บไปหมด
ส่วนนี้ คิดหนึ่งเอาแล้ว
เก็บเก็บฝักหักนอเนาะ สามโม นี่อันนี้ก็จะแม่น ฝักหยังเกาะเกต
บ่ฮู้เขาว่า
ฝักฝักอันหนอดว่าซั่นซะ
คืออันเกือบคือคือน้อยสิ
<laughs> ฝักหนอดเนาะเอ้ยบ้านทางสำเหนือจุหมู่เอิ้นฝักหนอด
เพิ่นบ่ฮู้ซ้ำ
อืมตัวหมดน่ะ อ๋อมีแต่ สังเกตสิบุกป่าบุกพลอยไปเอาแล้ว เพราะมันงามเกินอดใจบ่ได้เนาะ
เอาเอา
ก็เลยจำเป็นต้องได้เอา เก็บผักหักหน่อตามธรรมชาติแท้ๆ อืมนี่ SaoMo ก็หลายๆซ้ำนี่
ใช่ โอ้นี่ตึมหนึ่ง
อือนี่
นี่ตึมดวงหนึ่ง
สาวเกดเห็นนอเนาะนี่ เออตัวหนึ่งอยู่นี้แต่ว่ามันหางขาวอีกตัวหนึ่งอยู่ในพุ่นเนาะ
นี่ แต่ นี่
ชิวไปเอากันเลยอะไรบ่
โอ้
อู้ตัวอันของเขาเจ้าเอานี่หางใหญ่ๆเนาะ
อืม
เฮานี่ไหลหางน้อย
ได้ลูกมันซะ
ให้ลูกมัน
โอ้ว่าจะเอา
เอาจังได๋บัดนี้
นี่
เฮาบ่ได้เอาเสียมมา
จะได้เอา
<laughs>
นี่ได้แล้ว
บ่ บ่ได้กกมันบ่ เลยบ่ได้นี่
จังหวะ
อะ
นะเอาเต็มห้าง
เอาซึมหางหนึ่งเนาะหางนั่นเสือยาวแล้วเฮาก็บ่อั่นเอาหญ้าเฮงแล้ว
นี่
โอ้
นี
น่ี่ทุกคนอันนี้หางใหญ่ๆเนาะ
อืม เอาเอาไหม
ไป
มันจะส่ง
มาออกมาเหอะสาวสวนเบิ่งเลยนี่ นี่เยอะ
เขาได้ส่งซ้ำห่วงอะไรใหญ่นะ
เฮาได้สองสามห่วงแล้วตอนนี้เราก็จะ สามารถไปแกงหรือว่าต้มลวกกินได้แล้วเนาะเพราะว่าเราก็เลยค่อนข้างหลายๆแล้วเนาะ
A few moments later.
อยากหลายเด้อยากได้ไปใส่แกงนอเด้แต่ว่าบ่แม่นของเฮาเนาะ ตอนนี้เราก็มาฮอดเรือนของ ประชาชนอยู่คงเขตนี้แล้วเนาะ ประชาชนอยู่คงเขตนี้เขาเจ้าก็จะ หากินแบบธรรมชาติเนาะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เองบ่ปลูกพืชปลูกผักเองเนาะนี่ เลย อยู่แบบธรรมชาติกินของธรรมชาติเนาะ นี่ อันนี้อยู่บ้านเฮาก็จะเอิ้นผักตำนิลเนาะ แซ่บอยู่ นี่
อันนี้คือผักอันนี้ไปตับตำส้ม
นี่ก็จะประมาณนี้เนาะ ผัก นี่เบิ่งสาวๆเฮาก็จะขอนำเขาเจ้าเล็กๆน้อยๆเพื่อไปใส่แกงหน่อเฮา ลงมาลุมก็ยังไข่ตอนอยู่เทิงฮอนแท้ฮอนว่า
อืมเราจะเก็บผักอันนี้ไปอันกับตำส้ม
เออสาวซอนว่าสาวซอนจะเฮ็ดตำส้มส้มหยังตำส้มหยัง
มักฮุง
มันกระทินเนาะกระทิน
อ๋อ
อืม
ต้องกิน
จะ
กระถิน
จะตำส้มมะฮุงเนาะ นี่
แต่มันเออมันยังบ่ออกมากเทื่อเอามากมันกลับนี่แห่งอีเสียบ
ก็เลย อ๋อสาวซอนว่า มันยังบ่มีมากมันเทื่อเนาะถ้ามีมากมันกับตำส้มนี่แซ่บสุดยอดเลยแม่นบ่
นี่ละ
อันนี้ใบมันก็
เฮาเฮาเอาใบมันไปกลับก่อน มันบ่มีมาก ซึ่งเขาจะถ่ายรูปเลยก็ได้ไหม
ได้นี่ตอนนี้เฮาก็ เก็บผักมาทีเรียบห้อยแล้วเนาะนี่สาวเกตหลายบักหลายๆอันนี้ก็สาวสวรรค์นี่สสมมุติจิยับออกมาเห็นเวลาสาวๆนี่นี่แม่นสาวโมหาก็เก็บแล้วเมื่อกี้นี่เนาะอันนี้ก็จะแม่นเฮาจะไล่สองเมนูแม่นบ่สาวเกต
มันฟางบ่
แล้ว
ตัวนี้เอาใส่น้ำหนอเนาะ
เออ เฮาจะไล่อันเมนูหนึงก็แม่นผักไปต้มเมนูที่สองก็แม่นในนอไป
ไปลวกกับแจ่ว
เออ <laughs> นี่สาวซานว่ามีผักเป็นลวกจำแจ่วเนาะเมนูหนึ่งส่วนเมนูที่สองก็คือ
นอ
หน่อ หน่อหางใหญ่ๆของเฮาเนาะไปเฮ็ดอันแกงว่าซั่นซะนี่เฮาก็จะหลายๆๆอยู่ประมาณนี้เนาะเนาะค่ะ อ่า
อันนี้เอา
นี่ หางนี่หางเอก
นี่ นางหางอ่าหางนี่เป็นนางเอกของเฮาเนาะใหญ่กว่าหมู่ว่าซั่นซะ
นั่นแหละ
ส่วนไอ้อื่นก็ค่อนข้างจะ
ล็อกป๊อกแป๊ก
จิ๋วจิ๋วจิ๋วอยู่
ก็มีหน่อยหาง
เราก็มาเบิ่งเวลาสาวๆ
นี่
ปอกหนอกันเลย
มีหมดหลายโหด
นี่นี่นะ
บ่
นี่เนาะเราก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เบิ่งสาวๆกันปอกหนอเลยส่วนสาวโมแท้จะขอเป็นตากล้องซะ นึกเขาเจ้าก็จะบ่ให้สาวโมกินน้ำซะเสียใจแฮงเด้
หนอน้อยคือหนอหุ่นอยู่อัน บ้านเขาเลยเนาะ
อืม
ตัวนี้
แม่นแหละ อยู่บ้านก็เคยไปหาติเวลาสาวๆ
เคยอยู่บ้านก็ไปเลาะหาหนอหานางไปฉะนั้นแหละ
เคย
เออ
เป็นชาวไร่ชาวนา
กาลเกต จังได๋ก็ฮอดอันบดแล้วก็อ่านปลดหมวกให้ท่านผู้ชมเบิ่งหน้างามๆเลยว่า
โอ้
เนาะ
ก็อยากสิปลด
คนงามก็มีใบโซ่ก็โซ่ให้เบิ่งเลยว่าอันนี้เห็นแต่หมวกงามๆอยู่
อืม
หมวกก็งามแล้วคนแฮ่งจิงาม
เนาะ SaoMo ละสร้างย่องเนาะ
ไป จังได๋ก็ขออนุญาตปลดหมวกนะคะ
โอ้ก่อน
<laughs>
นออยู่
เหนื่อยละเนาะตอนนี้เราก็มาฮอด มาเกือบฮอดประมาณชั่วโมงนึงแล้วบ่แม่นบ่
อืมฮอดแล้ว
ตอนนี้เราก็จะฮอดประมาณชั่วโมงนึงแล้วก็เลยว่า หิวข้าวหิวน้ำเลยเนาะร้อนเลย
พวกเนาะ เป็นเนาะสีเขียวเนี่ยนี่
นี่อันนี้ก็ปอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
อืมหางนี่ซะ
นะ เติมหางพระเอกเฮาเมื่อกี้นางเอกเนาะ
นี่ตัวนี้เป็นพระเอกซะ
ตัวนี้ก็จะขอเป็นพระเอกแต่นี่มันนอหวานใช่ไหมน่ะบ่แม่นนออันคมคือเมื่อกี้แม่นบ่
หนอหื้นว่าหนอหนอบงเรา
หน่อบงแล้วมันจะค่อนข้างหื้นหน่อยนึงเนาะ ส่วนนั้นหน่ออันนี้หั้นจะเอิ้นหน่อบาน มันจะบ่หื้นหลาย ต้มอีกเดียวก็เป็นกินแล้ว
ถ้าอยู่บ้านยามนี้นะโอ้ไปหาหนอขุดจินาย ว่าจิกุง
อือ
ดู ภาษาลือว่าจิกุง
นี่
อันนี้ก็แม่นลูกของมันเนาะ <laughs> ก็จะประมาณนี้หางน้อยๆอยู่แล้วก็
อยู่ <laughs>
เกิดได้ปลายมันแล้ว แต่มันหาก็ออกถ้าว่าออกยาวจุดอีกหนึ่งก็น่าจะได้
หลายแม่นบ่
อืม
ถ้าทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นหน่อที่ใหญ่นี่เราก็หลายๆแล้วเนาะ แต่ว่าอันนี้มัน เป็นหน่ออั่นตามันว่าซั่นซะมันออกแถวตาแถวอั่นคอมัน มันก็เลยว่าน้อย
เขาว่าหนอหนอตา
อ้าวทุกคนคลิปนี้มาฮอดนี่ก็จะประมาณนี้เนาะ
มาเลย
วิถีชีวิตของประชาชนเขาเจ้าเนาะ
เลย
อ่า วิถีชีวิตประชาชนที่เขาเจ้ามักความ มักความธรรมชาติเนาะส่วนหลายก็จะแม่นแต่อัน จุอายุค่อนข้างจะสูงขึ้นหั้นคนที่อยู่แถวนี้เนาะทางหลังโมสิมีหอกมีเรือนนี่เนาะก็บ่แม่นว่าเขาเจ้าจะมาปักถิ่นปักฐานอยู่เลย แบบมีแต่จุอั่น คนอายุสูงเขาอั่นบ่อยากอยู่ในเมืองก็เลยออกมาอยู่ซอกอยู่สวนอยู่แบบธรรมชาติเนาะ อ๋อคลิปนี้ มาฮอดนี้โมก็จะกล่าวคำว่าสบายดีแล้วเด้อบ๊ายบาย.